Mister Driver ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ จุดชมวิวนะครับเขื่อนแม่สรวยนะครับผม นี่ครับยืนอยู่ตรงป้ายพอดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ตัวเขื่อนนะครับ เขื่อนแม่สรวยนะครับทางนี้นะครับนี่คือตัวเขื่อนนะครับ สวยงามครับด้านหลังก็จะเป็น ม่านภูเขานะครับ นี่ครับสวยงามมากครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบบ่ายสองนะครับ ของวันที่ สามมกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ นี่ครับ คนก็จะมาจอดชมวิวกันเยอะครับตรงนี้ ตรงนั้นก็คือเขื่อนแม่สรวยนะครับ นะฮะ นี่คือตัวเขื่อนนะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นนี่ฮะเป็น ที่พักนะครับ นี่ครับซูมให้เห็นชัดๆครับความสวยงามของเขื่อนนะครับ ทางโน้นนะครับโน้น ที่เห็นโน้นนะครับก็คือเป็น ตัวอำเภอแม่สรวยครับจังหวัดเชียงรายนะครับผมทางโน้น นะฮะนี่ก็จะเป็นตัวเขื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นสันเขานะครับ แล้วก็ ถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นถนน ที่มาจากตัวอำเภอแม่สรวยนะครับขึ้นมาทางนี้นะครับแล้วก็ ถ้าไปทางด้านซ้ายมือนี่ก็ จะไปทาง ดอยช้างนะครับไปดอยวาวีนะครับผมทางนี้นะครับ นี่ฮะ ทางนี้นะครับ ขวาก็ ลงไปแม่สรวยครับ ซ้ายก็จะไปทางดอยวาวีนะครับแล้วก็จะไปเจอ สามแยกนะครับ สามแยกนี้ก็จะไปเจอ ถ้าตรงไปก็จะเป็นไปทางตำบลวาวีนะครับ ถ้าขวาขึ้นไปก็จะเป็นดอยช้างครับ นะ ช่วงนี้วันที่สามคนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วครับ นี่ฮะ คนก็จะมา จอดท่องเที่ยวถ่ายรูปกันนะครับตรงนี้เลยนะฮะ สวยงามครับ ครับดูชมอีกทีครับ Mister Driver ครับรายงานสดจาก จุดชมวิว เขื่อน แม่สรวยอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับผม นี่ครับ คนก็มาถ่ายรูปกันครับ สวยงามมากครับ